ข้อยนั่งยาวเด้อ
ใน House of the Dragon ซีซั่น สอง ตอนที่ ห้า ลอร์ดคอลิสเสียใจมากเมื่อเขารู้ข่าวว่าเจ้าหญิงเลนิสเมียของเขาได้ตายไปซะแล้ว หลังจากศึกที่ลูเทส ฝ่ายของเซอร์คริสตันก็เป็นฝ่ายชนะ พวกเขากลับมาที่ King's Landing พร้อมกับตัดหัวของมังกรของเจ้าหญิงเลนิสกลับมาเฉลิมฉลองชัยชนะแห่ให้ชาวเมืองได้ดู ส่วนเอกอนก็ยังไม่ตาย ร่างของเอกอนถูกพาตัวมารักษา เอกอนสาหัส บาดเจ็บเพราะถูกเพลิงมังกรเผาไหม้ ความร้อนจากเปลวไฟทำให้ผิวหนังของเขานั้นติดกับเหล็กของชุดเกราะ แกนเมสเตอร์ก็ต่างช่วยชีวิตของเอกอนอย่างสุดความสามารถ ต้องใช้มีดแซะเนื้อผิวหนังนี่ออกจากเกราะครับเอ้ยน่ากลัวมากๆอลิเซนเมื่อเห็นลูกชายสภาพแบบนั้น เธอก็ถึงขั้นเข่าอ่อน ผิวหนังถูกไฟไหม้ ไม่หนำซ้ำกระดูกยังหัก เพราะตกลงมาพร้อมกับมังกร หลังจากนั้นอลิเซนก็ไปถามเซอร์คริสตันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเอกอน คริสตันที่เห็นความจริงทั้งหมดเขาก็ไม่ยอมพูดความจริง เขาบอกอลิเซนเพียงว่าเอกอนต่อสู้อย่างกล้าหาญในสนามรบ เขาสมกับเป็นกษัตริย์ทั้งที่ความจริงแล้วเอมอนเป็นคนสั่งให้เวก้าพ่นไฟจนทำให้สภาพเอกอนกลายมาเป็นสภาพเละเทะแบบนี้ เฮ้ยน้องทำพี่ ส่วนทางด้านสภาของเรนิล่าเนี่ยก็ปั่นป่วนอย่างหนักครับเพื่อนๆ ความเห็นนี่ไปคนละทิศคนละทาง บางคนก็บอกว่าตอนนี้เวก้าบาดเจ็บหนัก มันคงเหนื่อยมาก พวกเราต้องรีบยกทัพไปตีเพื่อยึด King's Landing บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอกอนนี่ยังมีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้ว แล้วใครจะขึ้นเป็นกษัตริย์ของฝ่ายอลิเซน แล้วพวกเราล่ะ เจ้าหญิงเรนิสทางฝ่ายเราก็ตายไปเหมือนกัน พวกเรานี่สูญเสียมังกรตัวที่ใหญ่ที่สุดของฝ่ายเราไปด้วย นั่นก็คือมังกรของเจ้าหญิงเรนิส พวกเราจะทำยังไง เลนิล่าเมื่อเห็นสภาของเธอเป็นสภาพแบบนี้ เลนิล่าก็เลยเสนอทุกคนว่าเธอจะขึ้นเป็นแม่ทัพสั่งการรบเองคราวนี้แหละครับเซอร์อัลเฟรดเซอร์ที่พูดตรงๆและไม่เคยเกรงใจเลนิล่าแต่ความภักดีของตระกูลของเขานั้นเหนียวแน่นมาตั้งแต่ยุคของกษัตริย์วิเซริสเซอร์อัลเฟรดนี่พูดตรงๆเลยครับเพศที่อ่อนแออย่างผู้หญิงคุมผู้ชายไม่ได้หรอกการทำสงครามต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น หลังจากเดมอนออกไปจากปราสาทของเรนิล่าคราวนี้ล่ะครับการทำสงครามผู้ชายนี่ก็ไม่เชื่อเรนิล่าเลยเนลิล่านี่ฟังแล้วเธอก็แทบจะหงายหลังในเวลานี้ใครจะยอมเชื่อเธอได้บ้างส่วนทางด้านเจเซริสลูกชายคนโตของเรนิล่าเขาก็ได้มาคุยกับเบลล่าคู่มั่นของเขาเขาอยากจะทำตัวให้เป็นประโยชน์เรนิล่าดูแลเขาอย่างกับไข่ในหินแม่ไม่ยอมให้เขาทำอะไรเลยเบลล่าก็บอกว่ามันก็แน่อยู่แล้วก็เจเซริสเป็นรัชทายาทราชินีเรนิล่าก็คงไม่ยอมให้เจเซริสเสี่ยงอันตรายเจเซริสก็บอกว่าเขาจะไม่ยอมอยู่เฉยๆเขาจะไปหาพวกเฟเพื่อเปิดทางข้ามแม่น้ำกองทัพของสตาร์กกำลังยกทัพมาจากทางเหนือผู้ช่วยพวกเราพวกเขาจะผ่านทางนั้นเจเซริสจะไปเจรจากับพวกเฟแต่ตอนนี้เจเซริสอยากจะขอให้เบลล่าเงียบเรื่องนี้ให้มากที่สุดอย่าบอกเรื่องนี้กับแม่ของเขา
The hour is late, and my dragon is.
ส่วนทางด้านเดมอนครับเขาก็ได้ขี่มังกรแดงของเขาไปพร้อมกับพวกแบ็กวูดเพื่อไปบังคับพวกตระกูลแบ็คเคนให้ยอมสวามิภักดิ์ต่อเขาแต่โดยดีถ้าไม่ยอมเดมอนบอกเลยครับว่าเขาจะสั่งมังกรแดงของเขาเผาพวกแบ็คเคนให้ตายให้หมดแต่ทว่ากลายเป็นว่าพวกแบ็คเคนนี่มันไม่ยอมพวกมันนี่ใจเด็ดมากๆพวกมันบอกว่าพวกมันนี่ยอมถูกเผาตายดีกว่าไปอยู่กับพวกแบ็กวูดว่าแล้วพวกแบ็คเคนนี่ก็ขี่ม้าจากไปแบบไม่แคร์เดมอนเลยเดมอนก็ไม่ยอมฆ่าพวกแบ็คเคนซะด้วยเดมอนบอกว่าพวกนี้มันกล้าหาญมากๆกองทัพของเขาต้องการคนแบบนี้เขามาที่นี่เพื่อหาทหารไม่ใช่มาเพื่อฆ่าคนเดมอนก็เลยวางแผนให้ผู้นำของพวกแบ็กวูดว่าพวกเราจะต้องเปลี่ยนแผนจากการขู่เข็นกลายมาเป็นหาทางโน้มน้าวใจพวกมันให้มาอยู่กับพวกเรามันต้องมีทางอ้อมสักทางที่ทำให้พวกแบ็คเคนมาอยู่กับฝ่ายเราให้ได้ ว่าแล้วลอร์ดแบ็กวูดเขาก็บอกว่าเขาเริ่มคิดออกแล้วว่าเขาจะทำยังไงโดยไม่ใช้กำลังทหารทำให้จิตใจของพวกแบ็คเคนยอมซีโรราบเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะครับว่าลอร์ดแบ็กวูดเขาจะทำยังไง ส่วนทางด้านเลนิล่าเธอก็กลุ้มใจกับเรื่องของสภาของเธอมากๆทุกคนในต่างค่อนแคะเธอว่าเธอน่ะเป็นแค่ผู้หญิงงานศึกงานสงครามน่ะสู้ผู้ชายไม่ได้เลนิล่าก็เลยเอาเรื่องนี้มาบ่นกับมิซาเลียแต่ว่าผลมันกลับตรงกันข้ามมิซาเลียนี่ฉลาดกว่าที่เธอคิดเอาไว้มากเธอน่ะเข้าใจเรื่องการบ้านการเมืองเป็นอย่างดีมิซาเลียเลยแนะนำเรนิล่าว่ากษัตริย์วิเซริสพ่อของพระองค์น่ะเขาคิดดีแล้วถึงมอบตำแหน่งรัชทายาทให้กับท่านทั้งที่ท่านน่ะเป็นผู้หญิงท่านอาจจะต้องยอมอ่อนผ่อนเอนดึงเดมอนสามีของพระองค์ให้กลับมาเพื่อให้เขานั้นเป็นผู้นำทำสงครามให้กับท่านท่านเป็นผู้นำราชินีเรนิล่าไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องทำไปซะทุกอย่างให้การศึกการสงครามเป็นเรื่องของผู้ชายก็ได้ส่วนท่านก็ไปทำเรื่องอื่นที่มันสำคัญกว่าการเป็นฝ่ายชนะมันต้องใช้วิธีจากหลายด้านตอนนี้ทางฝ่ายเซอร์คริสตันโคนะคิดผิดเขาน่ะรบเก่งก็จริงแต่ลืมคิดถึงจิตใจของประชาชนผู้ที่ต่ำต้อยที่มีอยู่กันเป็นแสนๆเอาหัวของมังกรไปแห่รอบเมืองแบบนั้นคิดว่าตัวเองเก่งแต่จริงๆแล้วมันหาเป็นเช่นนั้นไม่พวกเขาหารู้ไหมว่าคนธรรมดาธรรมดาน่ะคิดว่าการตายของมังกรเป็นโชคร้างที่ไม่ดีมังกรคือผู้พิทักษ์ไปแห่หัวมังกรแบบนั้นชาวบ้านก็ต่างหวาดกลัวกันหมดการที่ถูกฝ่ายเราล้อมเอาไว้อีกพระองค์ทางทะเลเป็นเวลานานแบบนั้นอาหารข้าวของทุกอย่างต่างขาดแคลนโรคระบาดกำลังตามมาความหวาดกลัวกำลังจะเกิดขึ้นที่นั่นการเอาใจใส่ประชาชนคนด้านล่างก็ไม่ดีเวลาของการต่อต้านมันเริ่มปะทุแล้วหากพวกเราใช้โอกาสนี้มันอาจจะถึงเวลาพลิกเกม เรนิล่าเมื่อเธอฟังเช่นนั้นเธอก็งงว่ามิซาเลียจะเสนอแผนการอะไรกับเธอมิซาเลียเธอก็เลยยิ้มแล้วเธอก็ตอบเรนิล่าไปว่าข่าวลือยังไงล่ะเพคะข่าวลือข่าวลือนะมันเกิดขึ้นได้ตลอดเอาเป็นยังไงมั่งล่ะครับมิซาเลียเธอไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆ ต่อจากนั้นล่ะครับเรนิล่าก็เริ่มเปลี่ยนความคิดเธอได้ส่งเบลล่าให้ไปกล่อมลอร์ดคอริสตาของเบลล่าเองนั่นแหละให้มาเป็นหัตถ์ราชาคนใหม่แทนเจ้าหญิงเลนิสที่ตายไปแล้วลอร์ดคอริสเมื่อฟังเช่นนั้นเขาก็ไม่ยอมไปเมียของเขาตายเพราะว่าคำสั่งของเรนิล่าคราวนี้จะให้เขาไปตายอีก เบลล่าก็เลยพูดให้ตาของเธอได้คิดว่ายายของเธอเจ้าหญิงเลนิสนั้นเธอเลือกที่จะตายแบบนี้เจ้าหญิงเลนิสเป็นเจ้าหญิงแห่งตระกูลทาเกเลียนที่แข็งแกร่งเธอเกิดจากไฟเธอก็จะตายกับไฟเธอเลือกที่จะตายด้วยเปลวเพลิงของมังกรเหมือนกับแม่ของเบลล่าที่เลือกที่จะตายด้วยเปลวเพลิงของมังกรเช่นเดียวกันท่านตาควรไปสานต่อเจตนารมณ์ของท่านยายให้มันสำเร็จ เอาละครับคราวนี้ลอร์ดคอริสจะยอมกลับไปทำงานให้กับเรนิล่าหรือเปล่า ต่อจากนั้นเรนิล่าครับเธอก็ส่งเซอร์อัลเฟรดเซอร์ที่ชอบพูดตรงๆกับเรนิล่าและเห็นการศึกเป็นเรื่องของผู้ชายเท่านั้น เรนิล่าเธอคิดว่าหากเซอร์อัลเฟรดคิดแบบนี้เซอร์อัลเฟรดก็สมควรที่จะไปเกลี้ยกล่อมเดมอนที่ไฮเลนฮาวให้กลับมาทำสงครามให้กับเธอคนที่ศรัทธาในการรบของเดมอนอย่างเซอร์อัลเฟรดคงเหมาะแล้วกับงานนี้เรนิล่าฝากเซอร์อัลเฟรดให้ไปบอกเดมอนว่ากลับมาคุยกันต่อเรื่องของพวกเราเนี่ยยังไม่จบเป็นยังไงบ้างล่ะครับเพื่อนๆวิธีการบริหารงานแบบใหม่ของเรนีล่ากระจายงานไม่หอบงานไว้คนเดียวส่วนทางด้าน King's Landing ครับเพื่อนๆทางด้านสภาของอาริเซนนี่ก็ปั่นป่วนหนักพอเอกอนบาดเจ็บหนักมันก็ขาดคนบริหารราชการถึงแม้ว่าเอกอนมันจะไม่มีความสามารถแต่อย่างน้อยเอกอนมันก็นั่งเป็นกษัตริย์เฉยๆได้ ทุกคนก็เลยคิดว่าถ้าขาดกษัตริย์ตอนนี้พวกเราก็ต้องตั้งคนใหม่นั่นก็คือต้องควรจะเป็นเอมอนน้องชายของเอกอนขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทนซึ่งอลิเซนผู้เป็นแม่นี่เธอก็ค้านหัวชนฝาครับเธอน่ะเป็นแม่ของเอมอนลึกๆในใจนี่เธอรู้นิสัยของเอมอนดีเอมอนมันเป็นคนโหดเลือดเย็นหากขึ้นมาเป็นกษัตริย์แผ่นดินคงลุกเป็นไฟอลิเซนเธอก็เลยขอขณะที่เอกอนกำลังรักษาตัวอยู่เธอจะขึ้นมาบริหารงานกษัตริย์เองเธอเคยทำมันมาแล้วตอนที่กษัตริย์วิเซริสสามีของเธอป่วยหนักเธอก็ทำมันมาโดยตลอดแล้วก็ทำมันดีด้วยแต่ถ้าว่าเหตุผลแบบนี้อลิเซนมันใช้ไม่ได้แล้วครับเหตุผลนี่ก็ไม่ต่างจากเรนิล่าเลยนั่นก็คืออลิเซนน่ะเป็นผู้หญิงเป็นกษัตริย์ไม่ได้ไร้ซึ่งความแข็งแกร่งต้องเป็นเอมอนเท่านั้นรัชทายาทอันดับสองและเอมอนก็มีเวก้ามังกรที่ใหญ่ที่สุดในโลกเอมอนสมควรที่สุดแล้วขนาดเซอร์คริสตันก็ยังไม่ช่วยอลิเซนพูดอะไรเลยเขานั่งนิ่งๆแล้วเขาก็บอกว่าเอมอนน่ะเหมาะสมแล้วพระองค์อลิเซนนี่ถึงขั้นเหวอเหมือนเธอถูกหักหลังทั้งที่ในใจลึกๆของเซอร์คริสตันเขาก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างว่าเอมอนเป็นคนสั่งให้มังกรไฟพ่นไฟใส่เผาพี่ชายของตัวเองคริสตันก็สับสนว่าเขาควรจะสนับสนุนใครเอมอนหรือเอกอน หลังจากนั้นล่ะครับงานแรกของเอมอนหลังจากที่เป็นกษัตริย์เขาก็สั่งให้ปิดประตูเมืองห้ามประชาชนเข้าออกเมืองโดยเด็ดขาดทั้งที่ตอนนี้ภายในเมืองนี่ขาดแคลนอาหารและยาเป็นอย่างหนัก เอาแล้วไงครับไอเอมอนเริ่มแผนการแล้วแล้วเรายิ่งไม่ค่อยรู้นิสัยของเอมอนด้วยนะครับมันเงียบมาก ส่วนทางด้านเจเซลิสเขาก็ได้เดินทางไปหาพวกเฟย์เพื่อเปิดทางข้ามแม่น้ำให้ทัพของสตาร์คเดินทางผ่านไปช่วยพวกเขารบแต่ทว่าเจเซลิสดันไปสัญญากับพวกเฟย์ว่าจะยอมมอบไฮเลนฮาวให้แลกกับการช่วยเหลือในครั้งนี้เจเซลิสดันไปสัญญาโดยที่ยังไม่ถามเดมอนเลยว่าเดมอนจะยอมยกไฮเลนฮาวให้กับพวกเฟย์หรือเปล่านี่อาจจะเป็นปัญหาของเจเซลิสที่ดันไปสัญญาแบบพล่อยๆส่วนทางด้านเดมอนภาพหลอนของความลุ่มหลงของการอยากจะเป็นกษัตริย์ของเดมอนยังคงตามหลอกหลอนเดมอนอยู่ลึกๆแล้วเดมอนอยากจะรู้ว่าแม่ของเขาเป็นยังไงตอนนี้เขาเองแทบจะทำทุกอย่างทั้งซ่อมปราสาทตัดไม้ตัดฟืนให้ละนาถังแตกเพราะว่าไอ้หลอดลาลิสไอ้หลอดขาเป๋มันดันขนเงินขนทองออกไปหมดแล้วครับเพื่อนๆสงครามมันจะต้องเดินด้วยเงินเดมอนทำได้แค่ประกันทุกอย่างด้วยชื่อเสียงของเขาเงินทองทั้งหมดอยู่กับเรนิล่าเดมอนมีแค่มังกรจะสร้างทุกอย่างใหม่นั้นมันแสนที่จะยากเย็น จนหญิงปริศนาที่เธอมีชื่อว่าอลิสเหมือนเธอจะมีพลังอย่างรู้อนาคตเธอได้เห็นสภาพของเดมอนนักรบที่จับแต่มีดแต่ดาบแล้วตอนนี้ต้องมาหาบน้ำผ่าฟืนมันก็ใช่ว่าจะได้เรื่องเธอได้เห็นนิมิตที่เดมอนกำลังจะเจอการละเมิดการทำร้ายผู้บริสุทธิ์แม่และเด็กถูกฆ่าหากเดมอนจะสร้างกองทัพแบบนี้ปัญหาของเดมอนจะตามมาอลิสได้เตือนเดมอนแล้วและในคืนนั้นเองครับเพื่อนๆมันก็เป็นไปตามที่อลิสพูดจริงๆเมื่อเหล่าบรรดาเซอร์เล็กเซอร์ใหญ่ที่ปกครองดินแดนแถบลุ่มน้ำต่างก็มาขอพบเดมอนเดมอนดันไปชูหางตระกูลแบ็กวูดพวกแบ็กวูดก็เลยเอาใหญ่ไล่ตีพวกเขาไปทั่วไม่ใช่แค่พวกแบ็คเคนเท่านั้นพวกตระกูลอื่นๆที่อยู่แถวนี้ก็โดนพวกแบ็กวูดไล่ตีกันจนหมดทั้งชาวบ้านชาวนาเมียเด็กลูกเล็กเด็กแดงก็โดนพวกแบ็กวูดจับไปอ้างว่าถ้าไม่ยอมสวามิภักดิ์ต่อเดมอนพวกมันจะฆ่าทิ้งให้เรียบ เซอร์เหล่านี้ก็เลยโกรธมากเดมอนก็เดมอนมังกรก็มังกรหากกดขี่กันขนาดนี้พวกเขาจะไม่มีวันชูธงให้กับเดมอนเดมอนเมื่อฟังเช่นนั้นเขาก็ปวดหัวมากพวกแบ็กวูดทำมากกว่าที่เขาคิดเขากำลังจะเพิ่มกองทัพให้กับฝ่ายของตัวเองกลายเป็นว่าเขากำลังผลักไสคนเหล่านี้ให้ไปอยู่กับฝ่ายของอาริเซนมันเป็นไปอย่างที่อลิสพูดจริงๆเป็นยังไงล่ะครับเพื่อนๆให้อำนาจคนผิดมันก็จะได้งานผิดๆกลับมา สุดท้ายของตอนนี้ครับเพื่อนๆเดมอนก็จะสามารถรวมกองทัพของเขาได้หรือไม่ และเอมอนที่ขึ้นมาเป็นกษัตริย์องค์ใหม่เขากำลังคิดอะไรอยู่ และเอเลนาสาวใช้ที่ถูกมิซาเลียส่งมาเพื่อสร้างความโกลาหลให้กับพวกอาลีเซนเธอจะทำยังไงกับแผนการข่าวลือ และการปรากฏตัวของชายปริศนาผู้อ้างตัวว่าเป็นหลานของกษัตริย์เจเฮริสพ่อของเขาก็คือน้องชายของกษัตริย์วิเซริสพ่อของเรนิล่าซึ่งพ่อของเขาก็ชื่อว่าเบลอนลูกนอกสมรสของกษัตริย์เจเฮริสและเขามีศักดิ์เป็นอาของเดมอนซะด้วย และเรื่องสำคัญครับก็คือการวางแผนใหม่ของเรนิล่าเมื่อปราสาทของเธอดากอนสโตนเก็บประวัติของเชื้อสายทาร์แกเรียนเอาไว้หลายคนเรนิล่าเธอรู้ว่าเธอไม่สามารถสู้กับเวก้ามังกรของเอมอนได้แต่ทว่าใช่ว่าเธอจะไร้มังกรโวมิทอร์กับซิลเวอร์วิงมังกรที่สามารถต่อสู้กับเวก้าได้แต่ทว่ามันไร้คนขี่เรนิล่าเลยตัดสินใจว่าเธอจะควานหาโดยใช้ประวัติเหล่านี้ตามหาเชื้อสายของทาร์แกเรียนเชื้อสายกษัตริย์เพื่อมาขี่มังกรเอ้ยผมอยากเห็นแล้วนะครับมังกรหน้าตาเป็นยังไงกันเนี่ยมังกรของเรนิล่าจับ